สวัสดีค่ะทุกคน จูก็จะมาตอบคำถามนะคะ ที่ เพื่อนๆสนใจนะคะว่าจูลดน้ำหนักยังไงนะคะ หลังจากที่จูไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ มีเพื่อนๆสนใจกันมาเยอะนะคะ แล้วก็ inbox เข้ามาถามกันเยอะมากเลย แต่ว่าโดยส่วนตัวจูแล้วไม่ค่อยมีเวลาตอบนะคะ ก็คือ ต้องเลี้ยงลูกนะคะ ก็คือ inbox มาถามกันเยอะ ก็ ตอบไม่ไหวนะคะ ตอบไปบ้างบางคน บางคนก็ยังตอบไม่หมดนะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปบอกนะคะ ว่าจูทำยังไง แน่นอนเลยค่ะ เพราะทุกคนก็ต้องอยากจะสวยใช่ไหม อยากจะใส่เสื้อผ้าสวยๆนะคะ ตอนที่จู นึกขึ้นได้ว่าอยากจะลดนี่ก็คือกินแหลกเลยทุกคน ก็เป็นคุณแม่อ้วนหลังคลอดนะคะ อ้วนหลังคลอด ใส่เสื้อผ้าอะไรก็แบบดูไม่ดี ถามว่าตอนที่จู คลอดน้องเสร็จแล้วเนี่ย น้ำหนักจูลงไหมก็ลงนะคะ ลง 4-5 กิโล 6 กิโล แต่หลังจากที่มันลงแล้วเนี่ย เราให้นมลูกใช่ไหม มันก็หิวมากอะ หิวจนจะเป็นลมอะ ถ้าใครให้นมลูกอะ จะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะทุกคน หลังจากนั้นจูก็มามองตัวเองว่า เฮ้ย มัน ไม่ไหวแล้วนะ ก็คือเหมือนตัวจะแตกอะ ใส่เสื้อผ้า 2XL ก็ยังคับอะ ใส่ไม่ได้ หาเสื้อใส่ไม่ได้เลยอะ ขนาดเสื้อไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ฝรั่งอะ ที่เราไปซื้อมือสองมา มันก็ยังใส่ไม่ได้ ก็ยังคับ มันดูไม่ดีอะ เราก็อยากจะลดให้เหลือสักประมาณ 70 ก็ยังดีอะไรประมาณนี้ จูก็เลยหาวิธีลด วิธีแรกที่จูทำนะคะ ก็คือ จูกินคลีนนะคะ กินคลีนแล้วแบบ กินไปกินมามันก็ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ตัวเองเนาะ จะมากินอกไก่ จะมากินอาหารจืดๆ มันก็ไม่ใช่ ต่อไปก็มาดูที่ของคีโตนะ คีโตก็ไม่ใช่อีก เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบกินแป้งบ้างทุกคน กินของมันๆ บางทีมันก็เลี่ยนนะ แล้วทีนี้ก็ไปเจออีกคลิปหนึ่งที่แบบเข้าไปหาดูใน YouTube นะ ก็ไปเจอ IF วิธี IF เราก็ทำ ก็เลยลองไปศึกษาข้อมูลดูแล้วนะ แล้วก็มี เพื่อนเราคนนึงก็ดึงเข้ากลุ่มที่เขาทำ IF กันเราก็ทำตามเขา ตอนแรกๆให้เราเปลี่ยน mindset เราก่อนนะ ความรู้ที่เรารู้มาบางสิ่งบางอย่างมันก็ใช้ไม่ได้นะทุกคน อันนี้มันสำหรับตัวจูเองนะ แต่ทุกคน แต่บางคนอาจจะไม่ใช่ แต่สายแต่ละสายที่เขาทำคีโตหรือว่าจะเป็นคลีนหรือว่าอะไร ก็มีคนทำสำเร็จมาแล้วนะทุกคน แต่ว่าของเราไลฟ์สไตล์ของเราเอง เราเหมาะสำหรับ IF นะทุกคน ไลฟ์สไตล์ของเราก็คือเราเป็นคนที่ อดข้าวเย็นไม่ได้ ใครที่อดข้าวเย็นไม่ได้ก็คือคุณมาถูกทางละ ก็คือเราเป็นคนชอบกินข้าวเย็นเราอดไม่ได้ มันทรมานแล้วแบบมันหิวมันนอนไม่หลับอะไรประมาณเนี้ยอีกอย่างหนึ่งเราก็ให้นมลูกด้วยอ่ะ เราก็เลยทำ IF ทุกคน ทำ IF ตอนแรกจูก็เริ่มต้นนะคะ ศึกษาหาข้อมูลก่อนว่ามันเป็นยังไง จูก็ไป มันก็มีหลายหลายวิธีนะคะแต่สำหรับเวลาที่เขาอดเนี่ยก็คือมี 20/4 แล้วก็ 16/8 จูก็เลือกเป็น 16/8 ก็คือ มันไม่ได้โหดอะไรมากมาย ก็คือมื้อแรกของจูเนี่ยก็คือจูจะกิน มื้อเช้าก็คือตอนเที่ยงนะคะทุกคนมื้อเช้าตอนเที่ยงมาจบอีกทีตอน2 ทุ่ม หรือไม่ถ้าจูหิวมากๆก็คือจะมากินตอน4 โมงเย็นอะไรประมาณนี้ก็คือเป็น4 โมง 5 โมงเนี้ยไม่เกินนี้บางครั้งอ่ะ ถ้าเลทหน่อยก็จะไม่เกิน2 ทุ่มนะทุกคน เนี่ย แล้วสำหรับเครื่องปรุงอ่ะจูก็จะเปลี่ยนนะคะทุกคนเปลี่ยนเครื่องปรุงด้วยเปลี่ยนน้ำมันนะคะ แล้วก็ผงชูรสก็ช่วงแรกๆที่จูทำก็คืองดผงชูรสไปเลยนะ กับน้ำตาล งดผงชูรสกับน้ำตาลเดี๋ยวจูจะให้ดูเครื่องปรุงนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าวแท้นะทุกคน อันนี้จูสั่งมาจาก Shopee นะ ท่านสังเกตได้ว่าน้ำตาลมะพร้าวแท้อะมันจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนๆนะทุกคนมันจะเหลวๆหน่อยนะแบบนี้ สังเกตได้ เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะ แล้วก็ เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวสำหรับไว้ทำกับข้าว อันนี้จูซื้อมาจากแมคโครนะคะที่โลตัสก็มีนะทุกคน ราคาก็ประมาณสัก95 บาท105 บาทก็ไม่เกินนี้ค่ะ แบบนี้เอามาทำไข่เจียวทำของทอดที่เราอยากจะกินนะ ส่วนต่อมานะคะก็ ที่จู กินก็คือเป็นเกลือฮิมาลัยนะคะเกลือดำอันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะ อันนี้จูจะมาใส่กาแฟดำกินตอนเช้านะคะทุกคนใส่กาแฟดำก็ใส่สักหยิบมือนึงอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเป็นโรคไต เนี่ยค่ะ เป็นเกลือดำนะคะซึ่งมันจะทำให้ เราอดได้นานขึ้นนะคะฟาดได้นานขึ้น ต่อไปก็เป็นกาแฟดำค่ะ แบบนี้ไม่ได้มีค่าโฆษณาอะไรให้เขานะคะ หอมมากเลย ก็จะกินเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะเปลี่ยนเครื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำมันหมูนะคะทุกคนน้ำมันหมูก็สามารถมาทำกับข้าวได้นะคะน้ำมันหมูแล้วก็กะทินะคะกะทิเราก็สามารถกินได้นะคะกะทิ มะพร้าวของเรานี่แหละกินได้แล้วก็มะพร้าวนะคะ ส่วนน้ำมะพร้าวก็พยายามนะคะอย่าไปกินนะคะเพราะว่ามันมีน้ำตาลเยอะนะทุกคน แล้วในช่วงที่จูทำโหดๆนะคะ ก็คือจูจะกินเม็ดแมงลักนะคะ แทนข้าว จูก็จะซื้อเม็ดแมงลักมาแล้วก็เทใส่ขวดน้ำนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ จะใช้เป็นขวดใหญ่ๆประมาณ1ลิตรนะคะทุกคน ทำไว้กินแทนข้าว แต่เราก็อย่าทำนานนะคะ เราก็ให้กลับมากินข้าวเหมือนเดิมนะคะ ให้ทำตอนที่น้ำหนักเรามันค้างนะคะทุกคน ส่วนน้ำตาลนะคะ น้ำตาลจูก็อยากให้งดในช่วงแรกๆนะคะ ถ้าเรางดน้ำตาลในช่วงแรกๆเนี่ย กับผงชูรส ถ้าเรางดไปเลยอะน้ำหนักเราจะลงเร็วมากเลยนะ ตอนช่วงแรกๆอะแต่ว่าจูก็ยังคงกินข้าวอยู่ ในส่วนของเรื่องข้าวเนี่ย จูก็จะกินประมาณ เอาที่โหดอะก็คือ4ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ตักขึ้นมาเลยแล้วก็นับ 1 2 3 4 คือแค่นั้น ถึงจะพูนจะอะไรก็อย่าให้เกินนี้นะ กินประมาณนี้นะคะ แล้วพยายามเลือกให้เป็นข้าวกล้องนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะ ทำให้เราอิ่มนาน แล้วมีวิตามินอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเลี่ยงไม่ได้ เรามีแต่ข้าวขาวอย่างเงี้ย ก็ให้เรากินผักลงไปเยอะๆนะคะ กินผักลงไปเยอะๆ พยายามกินผักสดนะคะ กินผักสดลงไปเพื่อเราจะได้รับวิตามินได้อย่างเต็มที่นะคะทุกคน ส่วนนะคะ ส่วนกับข้าวแต่ละมื้อของจูก็จะเป็น ตำแตง ตำส้มตำบ้าง แล้วก็ ไก่ย่างก็คือใช้หม้อทอดและน้ำมันทอดนะทุกคน ก็คือทำง่ายๆมากเลย ปรุงคลุกแล้วก็ใส่แล้วก็อบไปเลย 30 นาทีพลิกกลับด้านอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะกินเป็นน่องไก่นะคะ น่องไก่แล้วก็ตีนไก่บ้าง แล้วก็เลือดไก่ ต้มไก่ก็กิน เลือดไก่เยอะๆอะไรประมาณนี้ ก็พยายามอย่าใส่รสดี อย่าใส่ผงชูรสเยอะนะคะ หลังจากที่จูลดผงชูรสลงเนี่ยก็คือ ขาของจูเนี่ยที่มันใหญ่ๆอ่ะมันลดลงนะทุกคนมันลดลงเล็กลงด้วย จากที่แบบขาคือบิ๊กบึ้มมาก คือแบบ รู้เลยขารากฐานมั่นคงแน่นอน มองมาคือมันลดลงแบบขาแบบดูฟีบลง ดูฟีบลงกว่าปกตินะคะ ส่วนอาหารนะคะ จูก็จะไม่พยายามไม่กินอาหารที่ผ่านการ process นะคะ ก็คือผ่านการแปรรูปนั่นเองนะ ก็จะเป็นพวกอย่างพวกอะไรอาหารกระป๋องอย่างเงี้ย ก็อย่าไปกินอย่างเช่นพวกเส้นๆอะไรเงี้ย ก็พยายามเลี่ยงนะคะ พยายามเลี่ยงในช่วงแรกๆนะคะ ที่ผ่านการแบบแปรรูปอย่างเงี้ย ขนมขบเคี้ยวอย่างงี้ก็อย่าไปกินสแน็คอย่างนี้ให้อดไปเลยนะ พวกของกินเล่นน่ะ ไม่มีการ snack นะคะ ใน8ชั่วโมงที่กินได้ห้ามมี snack เด็ดขาด ก็คือให้กินข้าวเป็นมื้อๆไป เพื่อที่จะได้เว้นระยะห่างให้ร่างกายของเราอ่ะ มันเผาผลาญนะคะ มันเผาผลาญของเก่าไปก่อน ถ้าเรากินเติมอยู่ตลอด เติมอยู่ตลอด มันก็จะหลั่งอินซูลินออกมา หลั่งอินซูลินออกมา หลั่งออกมาแล้วร่างกายเรามันจะหยุดการเผาผลาญ และนั่นห้ามนั่นแหละคือห้ามให้เรา snack เด็ดขาดก็คือไม่กินของจุกจิกให้กินเป็นมื้อ เช้ากับเย็นแค่นั้น ถ้าเราหิวมากๆอนุโลมให้กินไข่แค่ฟอง2ฟองได้นะคะ อนุโลมแต่อย่าให้บ่อยนะเพราะว่ามันจะไม่ลงพยายามใช้ความอดทนนะเอาชนะใจตัวเองให้ได้ ในช่วงแรกๆ3อาทิตย์อะ3อาทิตย์แรกอะร่างกายเรามันจะเริ่มชินแล้ว ก็อนุโลมให้ cheat day ได้ cheat day ก็คือกินอะไรก็ได้ที่เราสามารถกินได้ในวันเดียว แต่ถ้าเราคิดว่าเรา cheat day แล้วเรากลับเข้าคอกเข้ามา กลับมาไม่ได้เราเตลิดเปิดเปิงคือสติแตกไปเลยอ่ะก็อย่า cheat ถ้าบางคนเครียดมากๆอ่ะก็ให้ cheat เพื่อให้ร่างกายของเราอ่ะมันคลายเครียดมันไม่เครียด ก็ให้กินแบบนี้นะคะทุกคน เราก็ทำแบบนี้มาเดือนแรกก็ลงไป11กิโลแล้วก็ทำต่อๆมาเรื่อยๆมา โดยที่มีความเชื่อว่ามันจะลง เราต้องมีความเชื่อแล้วก็เปลี่ยน mindset เราใหม่หมดเลยนะ เราต้องมีความเชื่อแล้วก็ทำคิดว่าเราทำได้อะถ้าเราอยากสวยอะมันก็ต้องผ่านความอดทนมา ดาราที่เขาสวยๆอะที่เขามาเดินเฉิดฉายผอมๆอะหุ่นดีๆอะเขาไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะเขาก็ต้องผ่าน อะไรมาแบบนี้เหมือนกันเขาก็ต้องอดเขาอยากจะกินจะตายอะแต่ว่าเขากินไม่ได้ไง มันเป็นอะไรอะมันเป็นหน้าที่การงานของเขาอะถ้าเขาอ้วนอะใครจะมาจ้างงานเขาอะมันก็ไม่ใช่ใช่มันไม่มีเขาก็อยากจะกินนั่นแหละแต่ว่ามันทำไม่ได้ เราก็ต้องคิดถึงจุดนี้คนที่เขาสวยๆหุ่นดีๆอะเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเขาต้องออกกำลังกายเขาต้อง เลือกอาหารดีๆเขาก็อยากจะกินแบบ ได้ทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าบางครั้งอะด้วยหน้าที่การงานหรือว่าอะไร ความสวยมันไม่ได้แลกมาง่ายๆทุกคน อันนี้มีพี่คนหนึ่งที่เคยบอกเรามาแกเป็นนักโภชนาการ ตอนนั้นเราอายุ17-18นี่แหละ ยังเหลืออะไรอีกที่จูยังไม่ได้บอก ก็มี นมนะคะทุกคนนมวัวเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่หวานน่ะ แต่ในนมวัวมันมีน้ำตาลแลคโตสอยู่ซึ่งมัน ไม่หวานน้ำตาลแลคโตสอยู่ในนมเนี่ยมันก็กระตุ้นอินซูลินนมแล้วก็อะไรอีก ดูก่อน ตอนที่กินข้าวในแต่ละมื้อให้กิน ให้อิ่มเลยทุกคนเราจะกินไข่ มื้อละ3ฟองให้กินทั้งฟองนะไม่ใช่กินคิดว่าบอกไปหมดแล้ว ถ้าสมมุติว่าจูยังบอกไม่หมดหรือว่าใครยังสงสัยเกี่ยวกับข้อไหน ก็ ถามใต้คลิปจูได้เลยค่ะ ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปเดี๋ยวจูจะมาตอบให้ทำคลิปตอบให้ อันนี้ก็คือคิดว่าน่าจะครอบคลุมกันแล้วนะคะ ครอบคลุมกันแล้วอ๋อจูลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือในการทำ IF ของจูครั้งนี้จูไม่ได้ออกกำลังกายนะทุกคน ไม่รู้ว่าบอกไปหรือยัง ลืมคำพูดตัวเองคือพูดมาเยอะมากเลย ไม่ได้ออกกำลังกายเลย เพราะว่าไม่มีเวลา สำหรับใครนะคะที่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ อยากต้องการที่จะเผาผลาญ ให้ได้คูณ 3 ให้ออกกำลังกายตอนท้องว่างนะทุกคน ให้ออกกำลังกายตอนท้องว่าง คือเทคนิคของจูอะ แต่อันนี้จูที่จูเคยทำนะ แต่อันเนี้ย จูไม่ได้ทำนานแล้ว จูจะกินกาแฟดำเข้าไปก่อน เพื่อให้ร่างกายเรามีความ active ตื่นตัว เพื่อให้เซลล์ในร่างกายของเรามีความตื่นตัว คือมันได้คาเฟอีนเข้าไปแล้ว มันจะออกกำลังกายได้อึดแล้วก็ทนมาก เราออกตอนท้องว่างอะ สักประมาณ 30 นาที 15 นาทีก็ได้ทุกวัน มันจะเพิ่มการเผาผลาญแล้วร่างกายเรามันจะ firm ถ้าใครไม่ได้ออกกำลังกายอะหลังจากที่ลดลงไปแล้วอะร่างกายมันจะเพล ส่วนตัวจูมันจะเพลหน่อยนึงนะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกาย นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จูจะมาบอกกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จูด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากละ ก็ไปแล้วค่ะ